ในคลิปที่แล้วผมเราได้ทำการปลด Pirate Skin ไปแล้วนะผมที่ผมถืออยู่นะ ก็วันนี้นะผมเรากลับมากับการปลด camo ครั้งสุดท้ายนะผมที่ผมเหลือปืนอยู่2กระบอกเท่านั้นเหลืออีก2ปืนเท่านั้นผมจะได้ camo Interstellar นะผมเหลือไป2ปืนที่เอาไปทำคอนเทนต์ก็คือ MTC 56นะผมกับอีกกระบอกหนึ่งเป็น MCW นะ มาพร้อมกับ skin Black Sail โคตรจะเท่เลยนะ โอเค วิธีการปลด camo ของเองไอ้ปืน MTC นะผมไล่เลยนะเผื่อคนที่เข้ามาดูแล้วไม่รู้วิธีปลดของปืนกระบอกนี้นะ camo แรกนะผมจะปลดตอนเวล2นะสังหารคน50คนนะผมอันนี้ camo ที่2ผมจะปลดตอนเวล11นะสังหารขณะเล็งผ่านศูนย์กดที่ขวาเล็งนะผม camo ที่3นะผมปลดล็อกตอนเวล17นะสังหารโดยการยิงหัว15คนนะผม camo ที่4ที่ผมปลดล็อกตอนเวล26นะสังหารตอนอยู่ในท่ากลยุทธ์ที่25คนนะท่ากลยุทธ์ก็คือเอียงปืนยิงนะผม อยากรู้ว่าคืออะไรก็ไปหาดูคลิปเก่าที่อธิบายแล้วแล้วก็ camo Gold camo นะผมเป็นสังหารโดยการ3คนใน1 magazine 10 ครั้งนะผม หลอมเหล็กจะเป็นสังหารขณะใช้ท่ากลยุทธ์ของเคลื่อนที่แล้วก็ใช้ท่ากลยุทธ์ยิงนะผมของ quest camo ปืนกระบอกนี้นะค่อนข้างจะน่ารำคาญโคตรๆเลยนะคิดว่าจะไม่ต้องทำนะผมนั่นก็คือสังหารศัตรูที่ได้รับผลจากอุปกรณ์กลยุทธ์นะผมขณะอยู่ในท่ายิงกลยุทธ์ก็คือ คุณต้องเอียงปืนยิงศัตรูที่โดนแฟดโดน stun นะครับผมปลด Pirate ก็คือสังหาร5คนโดยไม่ตาย10ครั้งนะครับผมก็อันนี้ไม่ได้ยากนะแต่ค่อนข้างต้อง save ตัวเองนิดนึงนะผมก็ยิงให้ครบ5ตัว10ครั้งนะผมก็ ค่อนข้างดีเลยนะ ก็จะปลดพอผมทำครบ2กระบอกนะเว้ยผมก็จะปลดนี่ INTERSTELLAR โอ้ในตัวหนึ่ง เฮ้ยมึงหันมายิงกูทันได้ไงมึงโดน stun ไหมเหรอ What's this? Huh? โดน โดน ไม่มีใครโดน stun กูเลย อะไร เอาแล้วกูเก็บปืนใครเขามาวะ กูจะเก็บกล่องกระสุน โดน ปึ้ง เฮ้ยไม่เอียงอะโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยยิงกูไม่โดน เฮ้ยเสร็จย่าง quest สวย ว้าวปลดสักที โอเคต่อไป5ตัวโดยไม่ตาย10 ครั้งถ้ามันยากเกินไปกูจะไปเล่น hardcore แล้วไอ้เหี้ย โอ้โหดูมันได้กู1ตัว2อีก3ตัวนะผมจะพยายามไม่ตายนะ3เฮ้ย มาจากไหนอะ4
หรือว่านี่จะเป็น
เป็นเกมกากไงเฮียไม่เอาศัตรูมาเกิดหลังกูอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดูมันเกิดดิมึงดูมันสปอน มึงดูมันสปอน มันเกิดข้างโอ้โห
ส้นตีนไอ้สัตว์
หนึ่งตัว สอง อีก3ตัว เหี้ยกลัวไว้กูกลัวตาย กูหวาดกลัวความตายกูหวาดกลัวความตาย ที่มันเอา launcher ไล่ยิงกู โคตรเร็วเลย ไอ้เหี้ย2แล้วอีก3ตัว3ที่มีคนเล่นมีดด้วยแบบนี้3แล้วอีก2ตัว หนึ่ง สอง โน ฆ่ามัน อะไรนักหนาวะนะ ฮะ ฮะ 1 2 3ขอร้องขอร้อง 4ไอ
Hey, disconnected.
โอเคผมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้นนะผมเมื่อกี้มันเป็นแค่ภาพลวงตานะผมทุกคนได้ฝันไปนะ ไม่มีใครออกทั้งนั้นนะผม1 2ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว 3 4ตัวเดียวที่กูกลัวกูกลัวกูกลัวไอ้ตัวเดียว ใต้ตีนกูมี2ตัว ตรงไม่อยากลงไปอะเสี่ยง5โอเค ผมกลัวคุณโทนี่ ผมกลัวคุณสตาร์ค โอเค5แล้ว โอ้เหนื่อยเว้ย แล้วคุณดูไอ้นี่ดิมึงดูไอ้นี่เล่น
I'm a snake.
<laughs> โอ้ยมึงเดินมั้งก็ได้เฮียมเป็นขาเป็นเปโอเหรอ หรือเป็นตะคริว โอ้ โอ้ โอ้คิวตีใหม่ โดนในพวกเฮียพวกมึงอะ ตายได้รู้นะ ตายได้หลืบ คิวตีใหม่สวอมแม่งโคตรน่ากลัวเลยเฮีย นึกว่าโลกจะแตกนะเมื่อกี้ ตอนนั้นเรียกออกมา โอ้ โอ้โหปิง อ๋อ คุณไอเกมเฮียนี่มันจะให้อะไรผมสักอย่างได้ไหม คือไม่ห้องนี้ก็ปิงใครจะเล่นกว่าห้องเกือบ2เกือบ5นาทีเพื่อปิง99999 1 2 3 4 5โอ้ หมดแล้วไอ้เฮียกูไปเลยสัตว์เจอกัน นี่สิที่เขาเรียกว่าสวยอะคุณดูดิ คุณดู อินเตลล่าโอ้โหกูปลดทักทีขี้เหนื่อยชิบหายเลยนะ โอ้ my god โอ้ แล้วลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งผมชอบคือถ้าคุณเข้าในที่มืดนะผมหรือที่ที่มันมีหลังคาโอเคมาแม่งอยู่ในห้องฝึกซ้อมโง่ๆเนี่ยแหละ โอเคนะผมเมื่อมันปกติมันจะเป็นแบบนี้เว้ยเวลามีแสงสว่างสว่างนะผม ถ้าคุณเดินเข้าไปในที่มืดอ่ะ เนี่ยคุณดู เห็นปะ ประกายดาวแม่งฟุ้งมาก ปืนพกเดี๋ยวปืนพกง่ายกว่าเห็นปะนี่คือที่มืดนะ นอกในแสง ยังไง คุณโคตรสวยเลย นี่ถือคุ้มค่าโอเคผมก็จบไปสำหรับchallenge camo Interstellar นะผมแล้วก็ ผมคงจะไม่ทำแล้วนะป้ายต่อไปไม่มีนะผมไอเฮีย camo ซอมบี้นะโหมดซอมบี้นะผมอันสุดท้ายมันชื่ออะไรวะลืมไปไม่ได้ดูนะผมพวก Golden Enigma นะผมโหมดซอมบี้นะกูไม่ทำแล้วกูเหนื่อยกูพอแล้วผมก็ผมคงพอใจกับ camo Interstellar นะเพราะว่าแค่นี้มันก็โคตรสวยนะผมโอเคสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะผมตอนนี้ผมขอตัวกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดี บ๊ายบายครับ